อ่าสบายดีทุกคน เอ่อ วันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดแม่นวัน มื้อนี้วันเสาร์ต่อ เอ่อวันเสาร์วันที่เจ็ด เดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสาม ที่ชายหาดบางแสน ยามเช้า เอ่อตอนนี้แม่นตอนเช้าเด้อ เอ่อน้ำขึ้นงามหลายตอนเช้า บรรยากาศที่ สดใสแล้วก็ เงียบ สบาย นี่ล่ะ ลงไปทางนี้แม่นนั่นทางไปหาดวอน หรือว่าศรีราชานี่ เอ่อ นี่มันศรีราชา หรือว่าเอ่อเกาะลอย นี่ล่ะหาดบางแสนยามเช้า เอาถ่ายให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ ได้เบิ่งได้ชมกัน เออ นี่เด้อ อากาศงามหลาย ไปย่างต่อเฮา นี่แหละ งามงาม บรรยากาศนี่อั่น แบบที่ว่า ช่วงนี้มันเป็นปีที่สามของอันโควิดระบาด เออบัดนี้กลับคืนมาคึกคื้นกัน เอ่ออีกเทื่อหนึ่ง เออ นี่มีบ่อน หลิ้นบ่อน แล้วมันเฮาสิถ่ายขึ้นไปทางอัน ขึ้นไปทางอ่างศิลาขึ้นไปเรียบๆขึ้นไปพุ่นล่ะหอ เอ่อ บ่อนแข่งรถแข่งเรือพุ่นล่ะ ไปย่างต่ออ่ะ นี่ล่ะอากาศยามนี้ เอ่อเงียบดีงามสดชื่น <laughs> และยามเช้าเด้อทุกคนเพิ่นบ่ได้มาก็ผู้ใดบ่เคยมาก็มา เล่นมาเที่ยวผู้ใดเคยมาแล้วก็มาอีก นี่ล่ะอากาศยามเช้ามันน้ำมันจะขึ้นแนวนี้ เออชายหาดบางแสน อ่า นี่ขึ้นมาฮอดนี่ยามแลงมันจะลงจะบกลง อ่า นี่เขาจะมากางเต็นท์กางนั้นยาม เพื่อยามแลงยาม ยามสวยยามแลง นี่ล่ะ เขาจะมาตั้งอันนี้น้ำมันลงได้หน่อยหนึงเลยนี่ เห็นบ่ ตะกี้น้ำมันขึ้นมาฮอดนี่นี่กลางคืนนี่ นี่ นี่น้ำมันขึ้นมาฮอดจุดนี้ เด้อนี่ล่ะ อ่าวันนี้มันลงไปได้ละวันนี้ อ่าอากาศยามเช้า อ่าผู้ใดบ่ได้มาก็มาเที่ยวมาชม นี่ล่ะ บางแสนยามเช้าเลยนี่ น้ำมันขึ้นมา ท่วมฮอดตั้ง มันเป็นฟองขึ้นมานี่ มามา <laughs> เออ เอาวันนี้ พากก็ยากเพราะว่าน้ำมัน <laughs> น้ำทะเลมันตีขึ้นเป็นฟองขึ้นมา นี่ล่ะเด้อยามเช้านี่นะ เออเอาวันนี้สิเพิกออกหน่อยนึงเพราะว่ามัน มันเป็นฟองขึ้น ได้ย่างเทิงๆหน่อยนึง เห็นไหม นี่แหละชายหาดบางแสนยามเช้า วันนี้ได้หลีกมาทางนี้ เอาบัดนี้จุดนี้สิมอดไว้ก่อนแล้วจึงสิไปถ่ายบนส้นนั่นนั่น นี่เพิ่นเขาเจ้าลิ้นเหือนี่ เห็นบ่ขี่เหือยามเช้าเด้อใครบ่ได้มาก็มาลิ้น เอามาแล้วก่อนค่อยกิน。